ปปช.จังหวัดเลยตรวจสอบโครงการอาหารกลางวันโรงเรียนแห่งหนึ่งนะครับหลังจากคณะครูและนักเรียนร้องเรียนให้ผู้ว่าราชการจังหวัดไปตรวจสอบครับอ้างว่าอาจจะมีความไม่โปร่งใสครับ นักเรียนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนบ้านโนนป่าซางตำบลโนนป่าซางอำเภอผาขาวจังหวัดเลยนะครับเข้าแถวเพื่อที่จะเตรียมรับประทานอาหารเที่ยงตามโครงการอาหารกลางวันของโรงเรียนครับซึ่งวันนี้เนี่ยเมนูอาหารของชั้นอนุบาล 1 ถึง 3 ก็คือข้าวต้มหมูและลอดช่องนะครับส่วนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 เป็นแกงจืดและลอดช่อง ซึ่งโครงการนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในข้อร้องเรียนของคณะครูที่อยากจะให้มีการตรวจสอบนะครับบอกว่าอาจจะมีการทุจริตเรียกรับเงินทอนและผู้บริหารยังเรียกเก็บเงินค่าอาหารนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาแต่ว่าไม่ได้เอาเงินไปจัดซื้ออาหารเพิ่มเติมครับเบื้องต้นสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติประจำจังหวัดเลย ไม่พบการทุจริตนะครับแต่ว่าแนะนำการจัดทำบัญชีและการบริหารจัดการเพื่อให้เกิดความโปร่งใสครับ
ที่เราเข้ามาในวันนี้ก็เราก็จะมาดูว่าตามข้อที่ปรากฏเป็นข่าวเนี่ยมีข้อเท็จจริงเป็นยังไงนะครับ เพื่อจะให้คำแนะนำนะครับ เป็นการป้องปรามนะครับ ก็วันนี้ก็ได้รับความร่วมมืออย่างดีจากท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับ ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีครับผม
เราพบอะไรยังไงบ้างครับ
เบื้องต้นตอนนี้เรายังไม่พบเรื่องเกี่ยวกับการทุจริตนะครับ ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการบริหารจัดการภายในโรงเรียนนะครับ ก็ทางปปช.เราก็ได้แนะนำให้ทางโรงเรียนเนี่ยไปลองปรับเปลี่ยนการควบคุมภายในของทางโรงเรียนนะครับ
ขณะที่ผู้อำนวยการโรงเรียนชี้แจงนะครับบอกว่าพร้อมจะให้ตรวจสอบทุกข้อกล่าวหาครับที่ผ่านมาไม่เคยถือเงินแล้วก็บริหารจัดการให้นักเรียนทุกคนได้รับประทานอาหารกลางวันครับ
ผมในนามของผู้อำนวยการโรงเรียนก็คิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีที่เราได้มาดูว่าเด็กได้กินยังไงได้อยู่ยังไงนะครับ แล้วสิ่งที่เขาได้จากตรงนี้คืออะไรนะครับ เพราะฉะนั้นความจริงมันก็คือภาพที่ปรากฏให้กับสื่อมวลชนได้เห็น วันนี้นะครับทางสำนักงานปปช.เข้ามาไม่ได้นัดหมายผมหรอก เพราะฉะนั้น สิ่งที่มันเกิดขึ้นมันก็เป็นเรื่องปกติของโรงเรียน แต่ว่าสิ่งที่เป็นข่าวนั้นมันก็อาจจะเป็นข้อมูลที่คลาดเคลื่อนไปจากความเป็นจริงอยู่บ้าง
ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนป่าซางถูกคณะครูและนักเรียนบางส่วนนะครับยื่นหนังสือถึงผู้ว่าราชการจังหวัดเลยขอให้ย้ายออกจากพื้นที่โดยอ้างว่าไม่โปร่งใสในเรื่องโครงการอาหารกลางวันแล้วก็สร้างความแตกแยก มีพฤติกรรมคุกคามทางเพศครูผู้หญิงเมื่อตรวจสอบย้อนหลังพบว่าเคยถูกประท้วงขับไล่มาแล้วถึง3ครั้งครับ